เอาละครับ เจอกันครับเจอกัน โอ้ทีมงานไปแล้วห้องเมีย เจ้า แล้ว สวัสดีครับ AT We ครับผม มีมีภารกิจมา ยามพี่ยามน้องทางนี่แหละกาฬสินธุ์ อ่าเขต ตำบลท่าคันโท อันนี้คือสะพาน ห้วยมูลเนาะ สะพานห้วยมูล ไปเบิ่งกันครับว่าสิลงแหได้หน่อยได้หลายทำใด
ป่าไปเลย
งวดก่อนได้บ่ครับ
หัวตะมานะครับ
โอ้
หัวตะเคยมา หัวนี่ที่เทียบไปได้ดงได้อีกครับ
โอ้ห้วยดก
น้องปีนี่นะ
โอ้
คือว่าไปดงได้หรอครับ
โอ้ยไกลวะพี่พ่อ
แต่เอาเลี้ยไปน้ำได้ล่ะ ครับ ปลาน้อย ตัวน้อยจะมีมือนี่
ปลาขาว
เนี่ยมันเอาแหงขึ้นมา
โอ้บัดได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปลาตัวส่ำนี้
อืม ก็ตัวงามอยู่ครับนี่
น้ำเลือดไปไหน ที่หัวเข้าเนี่ยพี่
เอาดิ หัวเข้าแบบนี้ เขาสั่งบ่ นี่มันพอดีกับปนักเลงประเดี๋ยวเพิ่นช้ำเลย นะที่ถือเร็ว
ปลาตะเพียนก็ถือสิ
ที่มึงเศร้านี่ผมมึงเศร้า
ตึกแต่เช้าหรือว่าตึกวังค่ำนี่ครับ
สี่โมงห้าโมง
อืม
บ่แม่นทดสอบเสียงของเจ้าอีกที
อืม รับออเดอร์ว่าโอ้บาทละตัวน้อย
ดูได้ดู
เอาเลยครับ
เอาว่า
อันห้วยขี้อ้นอยู่ทางใด เอาจัดไป เรื่องผลงานเสียเอกดูโอ้เหียเดียวเลยนี่ว่างสามโลได้ปะ โอ้ ของดีสามเส้น นี่โอ้เอาละซ้ำนี่ โอ้คือโอ้แห้งเลย ยังขาดปะ โอ้ตี
ปลาตำสิ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วผลงานสามเส้น
คุ้มได้ปะ
นี่บ่
บ่ได้
โอ้สวยงามสวยงาม
แห่สามก็บ่มีบาทนี่เหลือแต่สามเส้นหาบาทนี่
ได้คัดไส้ ผลงานโอ้คนเอาไปเมียนหลายหลายเติบแล้วทาง สะพานห้วยมูล กำลังเดือดแต่ตอนนี้กำลังดับแล้ว ไปปิดคลิปเลยนี่ ไปครับ เจอกันครับเจอกัน โอ้ทีมงานไปแล้วห้องเนี่ย แล้ว